โอ้ยมันเช็ดเอวมันดึงเสื้อไปสั่นโอ้ย เร็วจับ เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวปล่อยเสือกก่อน เดี๋ยวปล่อยเสือกก่อน ก็ตื่นเต้นแน่นอนบาด บ่เคยเอาได้นี่เทื่อแรกในชีวิตได้นี่ โอ้ ฉลองเลยนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาบะลำมางั้น
<laughs>
เขาให้มาถาน้องงัวไว้เป็นไงมางั้น
เอาบะลำมางั้นตัวมันจังสิ
มาเฝ้าเด้อมีส่ง
ได้กินน่องงัวใช่ล่ะ
มันในตัวเมียมันเนาะ
โอ้ยยางใหญ่บ่เห็นบ่
มาไว้ได้ส่งน้ำมาอยู่บ่
แม่มึงลูกงัวยังว่าออกมาข้าวเดียวแม่ขึ้นมากินนมบูบูพุ่น
โอ้ใช่ล่ะ
เฮ้ยมึงจะไปอยู่ เอาหัวหน้าเพิ่นว่าบ่ต้องแกะ
ใช่ล่ะ
นั่น
โอ้แม่นลูกเด้อ
หาเรื่องมันนี่มันเงียนนี่มึงนี่
เออมันลูกก่อนมันลูกก่อนมันถึงสิเบียงหนองมันออกมา
เอาน้ำมันกินหรอวะเนี่ย
เนี่ยบ่
อ๋อสิได้กินน่องงัวแล้ว
พูดน่ะลูกแม่นบ่
โอ้ย
ฮะ
ลูกตัวแม่มาโอ้ย
อู้ใหญ่ครับ
ใหญ่เอ้นี่
เฮ้ยมาเฮ้ย
โอ้
มึงสิน้ำมึงจะพายรถมึงสิตามหัวมึงหา
กินน่องงัวเลยบัดนี้
ลูกอเมริกัน779มันใหญ่แม่มัน
ฝ่าออกเด้อฝ่าออกเด้อ
โอ้สีขาวเลย
อาชินเอาหมอลำมาลงถารถ
เปิดเหรอหมอลำ
หมอลำมาแล้ว
ไอ้หมอลำ
เท่แม่หัวหน้าเท่แม่หมอลำ
ห
ตัวเปิดเหรอ
เออ
หมอลำเนี่ย วิทยุเท่านั้น
โอ้ยมีออกสองสาว
เอาเด้อบัดนี้พอละ
ไฟมาเวียดมานำแล้ว
เขาจะสร้างไว้ไว้
ผมกินบ่เป็นนี่ ขวดหน่อยผมกินบ่เป็นผมกินแต่ขวดใหญ่
เจ้าความหมอลำบ่เป็น
โอ้สลองเด้อโอ้ได้ง่วงงาม
ไอ้นาซิคือตาหวานเหรอ
ว้าย
คนสินอนไม่อย่างตัว
มันจะได้กินอยู่บ่น้องงัว
ใครมาหลายมือว่ามือหนึ่งกูได้ ลูกง่วงมักว่าแม่มึงบุญอ่ะพูดอ่ะเอาหัวสัตว์เลยมันน่ะ
ขาอ้อไปของขาดูกเด้อเสือกกัน
เอาคือบ่คือเมีย
ถ้ากินน้องงัวบัดนี้ จะออกย่ำได้ย่ำได้มันสิไหล
ตัวผู้ตัวเมีย
แม่แหละแม่กัน 779
ตัวเมียพอ
โอ้เดี๋ยวเฟื่องมาใหญ่นั่นบ่ เฟื่องอยู่เฮือนผม
ยังมันเมียนเบิดแล้ว
ฮะ
มันเมียนเบิดแล้ว
ออกบ่โดนจากลูก น้อง
โอ้ยว่า
จนหมอกลับไปแล้ว
มันน้องมันออกเด้
บ่น้องมันนะ
เออน้องมันออก
เดี๋ยวไปเอาเฟื่องก่อนที่เฮือนผมมาอยู่เอาเฟื่องก่อนมาแล้วเอามาย้ายมันเลย
แต่
พ่ออยู่บ่นี่
ลูกก็แข็งแรงแห้งว่ะเอาสิเรียนเลยบ่
เออ
มันยังไงเว้ย
ถ้าติดตามน้องงัว งานเรียนเออมันเรียนมาบ่ได้ไปเสือก
มันก็เลยของ
นี่ดึงเอาบอกอยู่ดากกันมาอย่างก่อนนี่ หน่อยหนึ่งนี่ ข้าวเดียวยืนได้เสย
ดึงออก
โอ้กินนมได้เสยห้องก็ออก ได้2 ชั่วโมงยืนกินนมเสย โอ้ย แข็งแรงคัก เอาแล้วยังไงวะนี่ เดี๋ยวดึงเสื้อไว้เด้อ
แม่นอยู่บ่
นี่เอาเร็ว เดี๋ยวดึงเสื้อไว้
เดี๋ยวเอิ้นพ่อใหญ่ก่อน
บอกว่าเดี๋ยวมันนี่รถน้ำเมาเร็ว ฉีดน้ำเมาเร็ว เอาไปเดี๋ยวสีดึงเสื้อไว้เด้อ
เว้ย
บ่แมน
มันจะถีบเอิ้นพ่อใหญ่ก่อนแป๊บเดียว
บ่ ถีบบ่มันนอนบ่มาเช็ดเองมันดึงเสื้อไว้สั่นโอ้ย เร็วจับ เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวปล่อยเสื้อก่อน เดี๋ยวปล่อยเสื้อก่อน เดี๋ยวโอ้ยเอายังมางัดปะ ทับ จับไปเลยจับไปเลยนี่ ทับมาจับเสือกไว้ทับ โอ้มาจับเสือกไว้นี่ เอาใหม่มาคัดเอาใหม่มาคัด เดี๋ยว บอกไม่พูดมันไม่พูด
ใช่
นี่ไม่พายยังไม่เอาโทษ นี่มันสอดเขาหูสอดเขาหู
แม่นอยู่บ่
แมนโอ้ยออกเดี๋ยวนี้มันจับไปเนี่ยจับไปเนี่ยนี่ โอ้ยบ่เท่ากับเป็นญาติ พูดนี่เฮียเต็มโยนเลยพี่ เอามาไว้มันนี่ งานไปเด้องานไปเฮียมันเด้อ
แม่นอยู่บ่ครับพ่อใหญ่
โว้ย2 โลอยู่รอบนี่เดี๋ยวกำลังเบงกำลังเบงเดี๋ยว
ลูกมันสิไปนั่น
เอาใหม่มาเคลียร์ ตายนะที่ระทึก บ่เคยเห็นได้นี่ คือตกใจห้องสุดดีใจแห้งเดี๋ยววะ
แม่นอยู่บ่พ่อใหญ่ว่าอันนั้นมันได้เนี่ย
โอ้ย จะเอาไปเด้อ มันกำลังเบง เอาเบงเบงดูเบงเบง ก็ตื่นเต้นแน่นอนบาด บ่เคยเอาได้นี่เทื่อแรกในชีวิตได้นี่
เป็นหน้าแล้ว
โอ้หนาวเนี่ยโอ้ยหนาวได้ครับนี่ บ่แม่นบ่
แมนแมน
มีไฟอยู่เลย
แมนออกงานเบิด ปกติมันสินอนเด้
มันนอนนะครับมังหัน
แม่นบ่
มันนอนก่อนนะลูก
เออมันนอนแล้วมันลุกมันก็ออก
มันนอนมันก็นอนมันไหลเรื่อยๆเนี่ยมันก็ลุกไปนี่
เดี๋ยว
ผมอยู่สองคนผมเคยเห็นเนาะ
เอาพ่อไปใส่
พอแล้วเมา
แล้วก็ออกมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวให้มันเบ่งอีก
นายซักก็เมื่อแล้วส่งก็เมื่อบ่หันนี่
เดี๋ยวให้มันเบ่ง
บ่บิ่งเนี่ยเขามาขัดนี่
ฮะ
นึกว่ามันสิออกคัดไว้อยู่บ่
บ่
ไปก่อนบ่
ปล่อยเลย
ไปเลยเถอะ ผมเอาบ่เป็นก็
มันสิหักมันสิเสาไฟมันสิหักอีกที เป็นแล้วก็ตกลง
เอียงเอียงไปทางพุ่นติล่ะเอาปลายเอียงไปทางพุ่น เอาปลายเอียงไปพุ่นไหม เออ
เออมันก็จังเสือจังซี่ล่ะเห็นบ่
มันเดี๋ยว
ใจเย็น มันสิอวยมากินนะ แล้วมันก็ตกเปกเปกลงอย่าให้มัน
เอาไปเอาไปเอามันบ่ดีดบ่ครับ
มันก็พอดีเนาะ เนี่ย มันดี ปล่อยเลย
เอาไปเลยบ่ครับโอ้
เห็นบ่ถ้าไปคัดไว้มันบ่เบ่ง
ผมบ่เคยเห็นกับบาวแถบมันอยู่สองคนจังไดเนาะ
ใช่แล้วพ่อใหญ่
น่ะ
แล้วนอนเนี่ยละ
หน้านี้ผมห้องบ่หั่นบ่
เราคือ ตื่นขึ้นมาแล้ว
หรือหน้ายางมาพอดีบ่ครับ หน้ายางมาพอดีบ่
แม่นแม่น
โอ้เห็นในคลิปหน้าก็น่าซักบอกว่าเป็นนี่
เออ
<laughs> ซักเปิดคลิปไปเบิ่งมันนี่ เวลาเข้าเบนแล้วให้จะได้ต่อครับบัดนี้
ได้ก่อน
เวลามันเหี่ยแล้วก็มันสิฆ่าอยู่บ่ครับหรือมันเหี่ยเอาไปเลย
บอกว่ามันเหี่ยวเบิดเลยเด้
มันเคยจังไหนไปที่เอาครับ อ่ะ
เอาใส่คุใส่หยังดิ
โอ้มันเหี่ยก็ดีบ่เลยบ่มันดีดคาหลังบ่ครับมัน
มันก็แล้วแต่ตัวมันคือตัวก็ดีดเร็ว
โอ้ <laughs> การตลาดหน่อยนึงแม่นบ่
แม่นแม่น
ผมก็บ่เคย
มันสิกินเลยดึงเจ้าดึงเข้ามันสิ
ดึงดึงดึงเข้าไปดึงดึง ดึงดึงเข้าไปเออ ดึงดึงเกี่ยว เออ โอ้โอ้แนวนี้เลย โอ้ โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อยเบิดละ
โอ้
ไปลากตุ่มขึ้นมา
โอ้ย <laughs> ไปพุกแล้วแน่นะเจนโอ้โอ้โหอยู่นะ
อันนี้มันสิเกี่ยวหัวมาทางหลังมันสิกินเลยนะ
<laughs> โอ้ยถ้าหนาวมาบาดผมก็สิงงๆเศร้าๆอยู่ด้วยบ้านนี่ <laughs> บอกคนบ่เคยเฮ็ดแบบนี้
โอ้
ฮัลโหล
รีบแล้ว ต้ม โอ้ยเย็นดิ
โอ้ <laughs> ผมเองเศร้าหนักเศร้าหนักก็มาเทียบอยู่หมดโอ้
มันออกซ้ำนี่วะครับ
แม่นซ้ำมันละ
เอ้ย
เอา
น้องง่วงมาดิเฮ้ย
โอ้ยมากันแม่มัน คันลูกมันตัวนี้มันถึงน้องน้อยว่า แม่นอยู่บ่
ยังเอื้อเลือด โว้มันใหญ่แล้วน้อง
โอ้
ก็บอกใหญ่แล้วต้มมันสิอืดขึ้นในบ้าน
เดี๋ยวตื่น
โอ้ยตรงมันยุบลงแล้วบ่ตัว
โอ้ย โว้ยมันกินเลยเนาะ
เดี๋ยวตื่นเต้นตลอด
บ่เบิ่งเลย
พี่เจ้าของงัวนอนอยู่เสียงเสยอยู่ ผมก็ว่าแทบ ไปเสียหายกันอยู่บ้าน
ตามพ่อใหญ่เลย
ว่าแทบกับญาติงัวดีว่าการจับว่ะดิ มันเบียดสิกินแบบนี้บ่เคยเห็นเนาะ
เออ
เสียวจากไหนเนาะน่ะซักว่าได้โซองนี้ดีเด้อแล้วว่ามันกินอ่ะ
ไปหัวหน้าส้มเลย
ไปคั่ว
แล้วบ่อยู่โดนเติบเร็ว
ไก่ง่วงพ่อใหญ่อยู่
ปล่อยผมอยู่สองคนกับบ่าวแถบ
โอ้ย
ผมมันที่เอาบ่เป็นอยู่
เอาแต่ยอดฝีมือมาไว้เว้ย
อาจจะหยอดซีมือไว้ มัน เราทาน
โอ้ย
น้องงัว
เอาแต่ยอดฝีมือไว้แล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวเป็นบรรยากาศกินน้องงวนเนาะ เขาสิ ที่ไทยพี่น้องเมืองใหม่ตลกจากของเนาะ
ไม่รีบ
จักสิหายว่าแทบจักสิ หายกันเองแล้วไปเรามาอีกสองคนเนาะ
ไปวันนี้ใหญ่ว่องมัน
ต่างคน
น้องงัวออกเลย
ต่างคนต่างตื่น
เดี๋ยวไปให้ เอาไปให้นาส่ง
โทรบอกเราส่งก่อนยังไง ไป
ขี่รถ
เย้ตื่นเต้นอยู่มั้ย
ใหญ่มาผีแล้ว
ตื่นเต้นอยู่เพื่อน
โอ้โหแล้วจังสิเฮ็ดหยังเนี่ยหน้าแล้วหลังอยู่เนาะ
แล้วก็ยานงัวส้น
เออ
เพื่อนก็ยาน ผู้นึงก็ยานมันกินน่องงัวโอ้
โอ้น้องม่วนเป็นสีตื่นสดๆบ่เคยเห็นจังเทื่อเลย
โอ้ โอ้จักโล2-3 โลอยู่มั้ย
แล้ววันสิไข่ขึ้นได้ว่าไปต้ม
3 โล
ล้างต้ม
โอ้3 โลเนี่ยนี่เนาะ
โอ้
เอ้ย บ้านผมก็อยู่นี่แหละ โคมทองซอยเก่าเนาะ บ้านอาซินก็อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ เรียบร้อยนะส่ง ง่วงกินหมดแหละ
ออกแล้ว
เหลือผมสองคนใครอยู่หนาเรามา
ไปแล้วมา
งัวกินเบิดบ่
หนาอยู่
บัวท่าน
บ่แล้วครับ ถ้าอยู่ท่านเนี่ย
เบิ่งในคลิปหัวเราผมก็ว่าแทบแท้
ไปล่ะ
กันไปกันไปกันไปกันมาโอ้ยไอ้เสียแต่อยู่สองคนมันนี่
อยู่ท่านที่เอาเนี่ยถ้าอยู่หนาเราอ่ะ
มันถือดินบ่ล่ะ
เกือบมันกินเนี่ยมันหัน
มันหันไปหันใส่มันกินอยู่ได้ยังไง
เอาฟัง
ใส่เลย ใครอยู่หนาเรามา
ไปมา
ตอนแรก
นาเสียนาซักบ่
บ่ครับหนา
นายพูดหนึ่งสิว่าก็น่าซักมังบิน
ไอ้
จานหนึ่งดิ
น้องที่มา
แมน เอามาผมก็นั่งโง่ซ่าๆเอาบาแทบห้อง
มันบ่ถือดินบ่โถบ่ลูก
บ่
บ่ครับมันจะเฟื่อง
ไม่ หยาอยู่
เออไข่มันมีเปลือก
เอานี่เฟืองกัน
เฟื่องโปกอยู่ครับ
เออเออ
เอาเฟื่องห่อไว้
ล่างที่ลูกล่าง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 
แม่นครับ
ตกล่าง
ดีๆเด้อ
ตะเซียนไว้เอามาให้ย่าลีต้มไว้
แม่น
โอ้
เอาไว้ก่อน
ไปเบิ่งคลิป
เบิ่งเบิ่ง
ถามเบิ่งคลิปผมเลยเป็นหัวกับบาแถบ อยู่สองคนแบบนี้แต่ซักก็อยู่แต่ส่งก็บ่อยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แต่ซีก็นอนอยู่นี่มันนอนเล่าผุนแล้วก็บอกออกมาเหมือนแล้วเมาแบบนี้
เมาแม่นบ่
ผมกับบาแถบหัว
หัวกันอยู่หมองหัน
สิกินหัวกันอยู่จับมือจับมือจับมือ
เราบ่ได้ยินบ่
ผู้หนึ่งก็ยานงัวส้นผู้หนึ่งก็
ใส่ใส่ไอ้ซักไปใส่บัดนี้
ผู้ใหญ่ก็ย่านงัวกินบัดนี้
ไอ้ซักก็กินอยู่หั่นบ่อยู่
เออ บาแถบยานงัวส้นผมยานงัวกินบัดนี้ ผมบ่ยานงัวบัดนี้แต่ว่า
ไผละยันว่าสดแทบ
บาแทบ
เออ บ่ได้ผูกบ่
แล้วผูกจบๆแต่มันก็อ้อมหาคนได้นะ
มันก็ออกหาคนได้เนาะ
มันต้องผูกหัน
ผูกใส่เสา
ผูกใส่เสาอย่าให้มันเสือกยาวแห้งหั่นนะ
แม่นเสือบ่ยาวครับเสือสั่นๆ
พี่แทบก็สิบอกว่าอุ้ยมันสิสั่นบ่
มาแล้วมาบ่ได้แล้วบัด
บอกให้มันมาจับบ่กล้าจับเลยจะได้บัดนี้ ผมก็ผมย่านในก็ย่านแต่ว่าย่าน
อย่ามัน
อย่ามันกินหลายกลัวนะ
แล้วสิบ่ได้กิน
ผมย่านบ่ได้กินแต่ว่าแทบย่านงัวบัดนี้ เพื่อให้กลายเป็นแบบ
ชุลมุน
ชุลมุนกันมัน
วุ่นวายบัดนี้
งัวกันที่สองคน จักสิหายจักสิด่ากันเพิ่นบอกเลยว่าถ้ากันช่องย่านนะมัน หัวมันนี่
ไปปังไปเบิ้งเบิ้ง
มันออกจุดสีเดียวมันหนาวยางมากพอดีไข่อยู่เอายางมากพอดีแล้วป่ะ ไข่ถึงจังหวะ
แล้วมันไปใส่กันละบัด
เพิ่นไปกลับบ้านแล้วครับ
ไก่บ่ได้ซื้อ
อ่ะ
กูรีบจะรีบของรายได้
เอาฟ้า อันนี้เลยเนี่ย
อันนี้มาซิมเนาะทุกคนเนาะโอ้ขึ้นหน่อย
เอาสายสิ่งเอา
ใช่ละ
สิ่งมาไหมเอาสิ่งมาไหม
เทรามีด
สิ่งมีสายสิ่ง
นั่นเด้ค่ะซื้อ
เอาสิ่งมามาห้องน้ำ
นี่บ่ครับ
เอาน้ำออกเสียช่วง
นี่มาถ่ายรีวิวนี่ เห็นไหมนี่ น้องงัวเด้อทุกคนเออหอนแท้
โอ้ย
ให้มาซิมไข่สานะ
อุ้ยอ่านอย่าเพิ่งรีบสิ
อ๋อ
มันหอ
เอาหน้าแก้ว
ทำอีกก็ได้ ถ่ายเห็นคนด้วยไหมเห็นคนด้วยไหม
เป็นคนด้วยเหรออย่างนี้เหรอ โอเคได้แล้ว
เออ
จานลูก
ไอ้ดูมาซิมบ้างไอ้ลูกนี่
จานลูก จะอาบน้ำ
เอาไปซิมบ้าง
โอ้ยมันอาบตะเวน
ฮะ
เขาเสียงกันว่าเขามันเป็นการแสดงเด้อเขาตกใจเขาเสียงกันว่า
มันสุกอยู่ว่าว
เป็นการแสดงจริงหรือเปล่า อร่อยไหม
อ้วนแย่ใช่ไหม
เอ้า
เนี่ยอยู่บ่
บ่
เนี่ย
ถือคนละตอนบ่
ไหนส้มซิมั้ง
ผู้นึงแง้ผู้นึงบ่แง้
โอ้ย
กันอยู่ได้จะหน่อย
ผู้นึงอยากกินผู้นึงก็อยากกินแต่ว่าแบบ มันเนี่ยอีหลี
ไหนส้มทุกคนนะไข่สา
เศร้านะเด้ เนี่ยก็ว่าบ่เป็นเด้
เฮ้ย
น่ากินมาก
มากินไหม
ดีกินบ่ได้
ครับส้ม
ต่อท่าได้บ่
เฮ้ย
อร่อยไหม
พริกพริกลูกให้มันสุก
อุ้ย ไม่ร้อนเหรอ
มันแสบสมไปเถียงกับบาเทียบอยู่บ้านว่ามันจะขากัน
ได้ด้วย
ทายวีก็ได้เห็นไปเทียบด้วย
โอเค เดี๋ยวหนูถ่ายตรงนี้นะ
เอาชิมน่องงัวเนาะ หนามมาเถอะหนามมัน แนวแก่ข้าว
แล้วพ่อบอกว่า
กำลังพริก
แล้วพ่อบอกว่ามาไปอย่างมันว่าไปล้วนแล้วก็มันกินแกมเหลามันว่าแม่นความมันตัวนี้
โอ้ ขอตัวขอไฟเด้อไผบ่กินน่องงัวเนาะทุกคนเนาะ อันนี้มันของแสบอยู่กับผู้มัก ไปพี่น้องคลิปนี้เฮาเป็นบรรยากาศ การเป็นการเถียงกันกับบ่าวแทบสู่รบกับบ่าวแทบมาสื่อหรอกเนาะ